ชุดเหย้านี่สวยมาก นะครับ ดูสิ เนี่ยลายบนเสื้อนะ ละเอียดมากนะ เด็ด ตัวเหย้าโคตรเด็ดดู โลโก้มันเท่อะเนี่ยดูดิ มันมีโลโก้3ที่นะบนหน้าอก กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม EA SPORT FC MOBILE อยู่กับผมลูกพี่เมฆเช่นเคยนะครับ มาด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ของศิลปะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงแฟชั่นกันทุกคน แฟชั่นภายในเกม ช่วงนี้เสื้อบอลมันกำลังมา เพราะฉะนั้นในเกมเราก็ต้องแต่งตามชีวิตจริงกำลังเทรนด์กำลังเท่เลยทีเดียว วันนี้ผมจะมาแนะนำ 18 ชุดการแข่งขันที่สวยสดงดงามภายในเกม EA SPORT FC MOBILE เอาไปแต่งตามกันได้ชอบแบบไหนสไตล์ไหนเลือกกันไปได้เลยนะครับ เริ่มต้นเลยทีมแรกก็คือทีมที่ผมใส่อยู่นี่แหละนะครับ ทีมที่ผมใส่อยู่จะเป็นทีม เลเช่จากซีรีส์ A นะครับเลเช่จากซีรีส์ A ตัวทีมเหย้าก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ คือเสื้อเนี่ยแดงตัดเหลืองและกางเกงเป็นสีน้ำเงินนะเป็นสีคู่ตรงข้ามกันนะครับ แล้วก็ถุงเท้าจะเป็นถุงเท้าแดงเหลือง นะด้านหลัง ก็ชื่อจะเป็นแบบนี้เบอร์จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนตัวเยือนจะเป็นสีขาวน้ำเงินเหลือง ก็สวยเหมือนกันคลาสสิกเหมือนกัน นี่คือทีมแรกนะครับ คุณสามารถไปตามกันได้ แล้วผมจะไล่เรียงให้เลยครับสำหรับ ทางด้านของ ชุดการแข่งขันที่น่าสนใจ เริ่มจากอีกทีมที่ผมเคยใส่มาแล้วเหมือนกัน เราอาจจะไม่ได้เรียงลีกนะ ไปที่ลีก 23 ครับ บอกไว้ก่อนเลย Glasgow Celtic ท่านผู้ชม หรือ Celtic นั่นเอง ตัวนี้จะสไตล์วินเทจ นี่ แล้วผมอยากให้ดูตอนใส่เป็นแขนยาวครับ ดูแขนยาวสิแขนยาวก็สวย มีใครแขนยาวบ้างเนี่ย แขนยาวแขนยาว อันนี้ผู้รักษาประตูนะ อันนี้ผมไม่ได้ใส่แขนยาวให้ใครไว้เลยเหรอเดี๋ยวไปดูแขนยาวให้แขนยาวเป็นแบบนี้นะครับ นี่แขนยาวจะเป็นแบบนี้ผมใส่แขนยาวให้ดูหน่อย จะเป็นเขียวเข้มตัดขาว พอลงไปอยู่ในเกมจริงสวยงามมาก ส่วนชุดเยือนจะเป็นสีออกดำเทากรมท่า นะครับ สวยงามเหมือนกันตัวนี้เซลติกคลาสสิกครับ ออกแนววินเทจวินเทจหน่อย นะครับ ไปดู เรียงและเริ่มจะเรียงแล้วผมไปเรียงมาให้นะครับไปดูใน เสื้อชุดที่3คริสตัลพาเลซจากพรีเมียร์ลีกครับตัวนี้จะเป็นแดงน้ำเงิน สวยงามมาก พอลงสนามแจ่มแจ่มแมวมากดูครับ ทำไมโรนัลโดเบอร์2เนี่ย แดงตัดน้ำเงินแล้วก็มีขาวแซมแซมมานะครับส่วนชุดทีมเยือน จะเป็นฟ้าขาวนะครับฟ้าขาวฟ้าขาวสีสบายตา สีสบายตา นี่ นี่คือตัวที่3นะครับตัวที่4นะครับไปดูที่ลีก ลาลิก้าบ้างลาสพามาสครับไหนว่า นี่ ตัวนี้ก็แจ่มครับเป็นสีเหลือง ชุดเหย้าเป็นสีเหลืองนะครับเหลืองน้ำเงิน นี่เหลืองน้ำเงิน กางเกงคลิปลายลูกศรหน่อยนิดๆนะครับ เบอร์จะเป็นออกสีฟ้าอ่อน แล้วก็ทีมเยือนจะเป็นดำเหลืองนะครับ ดำเหลืองตัวนี้ก็สวยดู รายละเอียดตัวกางเกงกับถุงเท้านี่มาครบถ้วน นะครับมาครบถ้วนนี่ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยตัวที่4แล้วนะครับไปดูที่ตัวที่5กัน ตัวที่5ตัวที่5ยูเนียนเบอร์ลินนะผู้ชม นี่ผมจดมานะที่ผมอ่านนี่ไม่ใช่อะไรผมจดมาเพราะว่าสวยจริงๆนี่ยูเนียนเบอร์ลิน เป็นแดงขาวมีเหลืองแซมๆจากโลโก้และปลอกแขนกัปตันทีมนะครับ สวยเลยตัวนี้พอลงสนามจริงแล้วสวยครับ ผมจะเอาสีเจ็บๆมาแนะนำนะ EP นี้จะเป็นสีเจ็บๆซะส่วนใหญ่นะสีแบบขาวดำคลาสสิกเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาสีเด่นๆเวลาลงสนามเราจะได้แบบเฮ้ยมันสวยว่ะ ส่วนชุดทีมเย้าชุดทีมเยือนครับเป็นสี ขาวแดงอ่อนๆในตัวลายเสื้อก็จะมี ลายอยู่ในเสื้อด้วยเป็นสีเทาๆอ่อนๆนะโอ้สนับแข้งอาดิดาสมาครบ นี่คือทีมที่ เท่าไหร่แล้วเนี่ยที่5แล้ว ทีมที่6ไปดูทีมที่6กัน ทีมที่6ยังอยู่ที่บุนเดสลีกาครับ ไม05ตัวนี้ก็แจ่มแจ่มแบบแจ่มเลยอ่ะ คล้ายๆโครเอเชียสมัยก่อนน่ะเป็นตารางหมากรุกสีแดง นะครับ แล้วก็ ตัดขาวนะครับชุดทีมเยือน จะเป็นสีกรมท่ากับน้ำเงินเข้มตัวนี้ก็สวยครับ สวยเลย เห็นไหม ดูดีเลยอ่ะตัวนี้ นะครับ ไปดูที่ตัวที่7กันเราไปกันแบบเร็วๆนะครับ ตัวที่ 7 ยังอยู่ที่ลีกเดิมบุนเดสลีกาอัลส์บวก อ่านผิดก็ขออภัยนะ อัลส์บวกนี่ตัวนี้ นะครับ เป็นสีขาว ตัดคลิปด้วยเขียวกับแดงนะครับ นี่ดูเห็นไหมแขนสั้นก็สวย นี่โอ้โหลืมไปเลยว่าตรงนี้มันมีให้ดูนะครับ นี่ มันกดเข้าไปดูได้เลยนะท่านผู้ชมดูรายละเอียดเสื้อสิเห็นไหม ดูดิตารางตะเลิงอ่ะโห แล้วชุดทีม ในส่วนของทีมเยือนนะครับก็จะเป็นสีนี้ สีเขียว ขี้หมา <laughs> ขี้หมา เข้มๆหน่อยนะครับ นี่ สวยเลยเอาส์บวกนะครับ ไปดูทีมที่ 8 กันดีกว่าครับ ยังอยู่ที่ลีกเดิม ลีกนี้สวยเยอะมากบุนเดสวอฟบวกวอฟบวกอยู่ไหน นี่ ชุดโคตรแจ่มนะผู้ชม ดูครับชุดทีมเหย้า สีเขียวแบบสะท้อนแสงนะผู้ชมเอ้ย สะท้อนแสงแบบแสงปี๊ดๆเลยนะ แล้วก็ชุดทีมเยือนนะครับจะเป็นดำเขียวเป็นเขียวสะท้อนแสงเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นคลิปๆแล้วก็เป็นลายซะส่วนใหญ่แล้วตัวโลโก้นี่เป็น Volkswagen ใช่ไหม นะครับสวยเลย นี่ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะครับ ไปดู ลีกอื่นกันบ้าง นะครับลีกต่อไป จะเป็นนี่ลีกในฝรั่งเศสนะครับลีกวัน Uber Eats ตัวแรก ผมพูดตรงๆนะมันออกเสียงค่อนข้างยากมาก อยู่ไหนวะ นี่ Stade Brestois เป็นไง สำเนียงไม่รู้ถูกไม่ถูกไม่รู้นะแต่ว่าดูโลโก้เอาตรงนี้ ชุดนี้ก็สวยงามครับ มันเหมือน คือตัวนี้มันเหมือนชุดรถแข่งอะโลโก้เยอะๆนะโลโก้เยอะๆมีสปอนเซอร์เยอะๆติดแบบทั่วตัวนะครับกางเกง เห็นชัดๆตรงนี้ด้านหลังก็ยังมีโลโก้อีกเนี่ยโลโก้กางเกงก็มีเห็นไหมแล้วตัวของชุดทีมเยือนไม่เหมือนกันด้วยเพราะว่าชุดทีมเยือนดูสิโลโก้ไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชม2ตัวเป็นขาวแดงตัวนี้สวยมากครับแจ่มมากเดี๋ยวซูมให้ดู ดูครับ นี่ครับ คือรายละเอียดตัวเสื้อดีสุดๆตัวนี้ผมเป็นอีกตัวนึงที่ผมชอบมาก นะครับเพราะว่าตัว ชุดขาวเนี่ย มัน ดูสิโลโก้มันไม่เหมือนเดิมอะเหย้าเยือนโลโก้ไม่เหมือนกันอะตัวนี้ใส่คุ้มครับท่านผู้ชม ถุงเท้าดูดิ มาครบเห็นไหม เฟี้ยวเลยเนตเวดเหมาะกับการจะเป็นนายแบบมากกว่าโรนัลโดนะ ตัวต่อไปครับ ลีก 6 โปรตุเกสลีกโปรตุเกสเอสเตล่าอามาดาร่านะอยู่ไหนนี่ สวยเหมือนกันชุดแบบ แจ่มๆอ่ะเนี่ย เป็นเขียวแดงขาวนะครับ ส่วนกางเกงก็จะพื้นๆลายๆส่วนชุดทีมเยือน จะเป็นแบบนี้ดำเขียวแล้วออกน้ำตาลน้ำตาล ชุดนี้ก็สวยโดยเฉพาะทีมเหย้าชุดเหย้านี่สวยมาก นะครับ ดูสิ เนี่ยลายบนเสื้อนะ ละเอียดมากนะซูมให้ดูครับ ดูครับ ดีเลย มาดู อีกทีมหนึ่งเนี่ยผมใช้ประจำตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วตั้งแต่ภาคที่แล้ว นะครับก็คือเบนฟิก้ายังสวยงามเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม ดูครับ นี่คือชุดทีมเหย้าของเขาแดงสดตัดขาว Emirates Fly Better ตรงกลางนะกางเกงดูครับคลิปแดงขาวนะ มีโลโก้สโมสรอีกฝั่งหนึ่งเป็นเบอร์นะครับด้านหลังสวยงาม ถุงเท้าแดงขาวเหมือนกันโลโก้แจ่มและชุดทีมเยือนปีนี้สวยจัดจัดท่านผู้ชมจ๋า จะหาว่าขายของก็ไม่ถูกเพราะว่าผมไม่ได้เป็นส่วนได้ส่วนเสียกับเขาแล้วดูสีดำครับตัดด้วยน้ำเงินเหลืองขาวเขียวแดง นะฮะเป็นสีประจำสโมสรของเขานะครับ กางเกงเหมือนเดิมขีบขาวด้านหลังสวยงามเบนฟิก้าตัวนี้ ไปเปลี่ยนกันได้นะครับตัวต่อมายังอยู่ที่ลีกเดิม กับ Sporting ครับ Sporting ก็จะเป็นสีเขียวขาวนะอันนี้ตัวทีมเหย้านะครับจะดูคลาสสิกคลาสสิกหน่อยเหมือนเสื้อไปตีกอล์ฟ อะไรเงี้ย นี่สายคลาสสิกสักนิดนึง นะครับสำหรับเสื้อทีมเหย้าแต่ว่าตัวทีมเยือนอันนี้ทีมเยือนขออภัยเนี่ยเสื้อเหย้าจะเป็นสีเขียว นะครับจะเป็นเขียวเข้มตัดกับขาว จะสไตล์คลาสสิกเก่าๆตัวเนี้ยใส่แขนยาวน่าจะสวย นะครับใส่แขนยาวน่าจะดีแล้วดูแขนยาวให้ทีครับ แขนยาวมันจะแจ่มมาก นี่ แขนยาวจะดูสวยจะดูคลาสสิกจะเหมือนแบบยุคแบบ60อย่างเงี้ยยุคยาชินอย่างเงี้ย ใส่กันเล่นกันท่ามกลางสงครามโลก <laughs> ไปดูต่อจาก Sporting Lisbon ครับย้ายไปที่ ลีกที่ 7 Eredivisie League Ajax Amsterdam สวยเหมือนเดิม นะครับ คือสีแดงขาวของเขามันสวยอยู่แล้วนะครับโลโก้ เนียนตา คลิปที่กางเกงนะ มีรอย ต่างๆนานาด้านหลังมีสปอนเซอร์ด้วยนะครับ ถุงเท้าก็เนียน ไปดูทีมเหย้าสีขาว ทีมเหย้าก็จะอารมณ์ประมาณขาวน้ำเงินด้านในเสื้อจะมีลายเป็นสีๆด้วยนะครับถ้าคุณสังเกตกันดีๆ แจ่มเลย ปีนี้แต่งตัวสนุกขึ้นเยอะเลยพออัปเดตมาแต่งตัวสนุกมาก นะครับนี่คือ Ajax Amsterdam ครับ ไปดูที่ลีกเดิมนะยังอยู่ที่ลีกดัชของเรา ADVC League กับทีม Fortuna นะไหน Fortuna Sittard อันนี้ก็สวยครับท่านผู้ชมเป็น เอาไปดูทีมเหย้าก่อนเป็นสีเหลืองเขียว เหลืองเขียวนะตัวนี้แต่ว่าเหมือนว่าฟอนต์จะไม่ค่อยครบฟอนต์จะไม่ค่อยครบบางฟอนต์ขาดหายไปส่วนทีมเยือนเหมือนกันฟอนต์ไม่ครบ ทีมเยือนจะเสื้อจะสวยเป็นตารางเป็นขีดขีด สวยเลยไม่ใช่ตารางเป็นแบบ กราฟิกสวยๆนะบนเสื้อ กางเกงแจ๋ว เยี่ยมเลยตัวนี้ นะครับ ไปดูต่อยังอยู่ที่ ADVC League ครับสปาร์ตักรอสเตอร์ดัม นี่สปาร์ตักรอสเตอร์ดัม ตัวนี้ก็แจ่มครับแจ่มมาก แดง เป็นคอปกนะครับเราจะเห็นว่าเป็นคอปก นี่น่าจะเป็นตัวแรกที่เป็นคอปกที่ผมเอามาให้ดูนะแล้วก็เป็นแดงขาวด้านหลังโลโก้สวยไม่มีชื่อนะครับ ไม่มีชื่อ กางเกงนี่ โลโก้ครบแล้วก็เป็นลาย ตารางสลับกันไปสำหรับถุงเท้านะครับส่วนตัวทีมเยือนเป็นสีม่วง จะเป็นคอปกเหมือนกันแต่เป็นคอปกแบบเนี่ยดูเป็นคุณหนูคุณหนูเห็นไหม เนี่ยคอปกตัดขาวนะ ด้านหลังก็เหมือนเดิมไม่มีชื่อนะครับ ดูครับ นี่ เห็นไหม แจ๋ว เหลืออีก3ตัวนะครับย้ายไปที่ ลีก8เป็นลีกของใครวะไม่รู้ ตุรกีลีกตุรกี เทรนยอลซูเปอร์ลีกนะครับจะดูที่อีสตันสปอร์ครับอีสตันสปอร์ นี่อิสตันบูลสปอร์ นะตัวนี้ก็แจ่มอันนี้ดูทีมเยือนก่อน ดูครับดูโลโก้โคตร simple โคตรแบบ ง่ายๆนะ แล้วก็คลิปเหลืองดำนิดหน่อย เสื้อดูคลาสสิกครับ ฟอนต์ไม่ครบนะตัวนี้ ฟอนต์ไม่ครบเนี่ยถุงเท้ามีโลโก้นิดหน่อย แต่ตัวเหย้านะท่านผู้ชมโคตรเด็ด ตัวเหย้าโคตรเด็ดดู โลโก้มันเท่อะเนี่ยดูดิ มันมีโลโก้3ที่นะบนหน้าอก แขนซ้ายแขนขวา แล้วก็เป็นขาเอ้ยเป็นเหลืองดำนะครับ เหลืองดำตัวนี้ใส่เข้าในกางเกงเท่นะครับ นี่เหลืองดำไปดูตัวต่อไปเหลืออีก2ไปดูที่ Major League Soccer ครับสำหรับวันนี้เหลืออีก2ตัว ทีมแรกก็คือ Red Bull Red Bull นะ Red Bull แบบตรงๆ นี่ก็สวยงามครับ ตารางแดงกับแดงเลือดหมู ตรงกลางมี Red Bull 2ตัว หน้าอกมีอีก2ตัว ตรงนี้มี Apple TV นะครับ Nedved สวยงาม ฟอนต์ครบนะครับ ด้านล่างมีโลโก้ มีโลโก้สปอนเซอร์อยู่ที่ถุงเท้าด้วย <coughs> ตัวเยือนครับ ตัวเยือนจะเป็นสีแบบ opacity หน่อยนะ แบบไล่ gradient นะเป็นลายแบบคล้ายๆควันหรือเมฆ เป็นเหลืองอ่อนๆนะครับ แต่ว่าในโลโก้จะเป็นสีเต็มไม่เหมือนตัวแรก ตัวแรกจะไม่ใช่สีเต็มจะเป็นสีแบบสีขาวนะครับ Red Bull ตัวนี้สวยเลยนะครับชื่นชอบแบบไหนลองเลือกกันตัวสุดท้ายครับอยู่ที่ลีกนี้เหมือนกัน Major League Soccer ใช่ไหม หาก่อน อยู่ไหนวะไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ลีกนี้ นี่ครับ KV Mechelen โคตรแจ่มท่านผู้ชมโคตรแจ่มนี่ตัวทีมเย่าเอ้ยตัวทีมเยือนครับ พูดผิดบ่อยเหลือเกินเป็นคอโปกอีกหนึ่งตัว โลโก้ตรงกลางที่เป็นสปอนเซอร์เขาน่ารักมากนะครับ แล้วก็ติดโลโก้หลาย ๆ อันบนเสื้อบนกางเกง ด้านหลังมีเอฟาซอฟต์แวร์ครับ ถุงเท้ามีสปอนเซอร์อยู่แต่ตัวทีมเหย้าอะท่านผู้ชมโคตรเด็ด ดูโลโก้มันช่างตัดสีกับตัวเสื้อดีเหลือเกินครับ เวลาลงสนามนี้โดดเด่นมากเสื้อสีแบบนี้นะครับ กางเกงก็มีคลิปลายเป็นสีเหลืองแดงดำนะครับแจมแจมนี่คือ 18 ชุดการแข่งขันที่ผมคิดว่าแจ่มใน EP นี้ เดี๋ยวจะไปหามาให้อีกว่าทีมไหนเสื้อไหนเด็ดดวงแบบนี้ ถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย หรือมีทีมไหนเด็ดน่าสนใจอยากให้เอามาออกช่องพิมพ์มาใต้คอมเมนต์เลยนะท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ